โอ้ จี เอ็ม ซี เนี่ย แต่มันเขียนว่า แคนนิด เริ่มต่อละ
มันไม่ให้เปลี่ยน
อ๋อเรา เราต้อง support crew มันต้องการสามคน ต้องการเกาะด้วย โอ้ทำหลายอย่างเลยเดี๋ยว อุ้ยทำหลายอย่าง หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อย่างเยอะเลยอ่ะ
นัด
อะไร จ้า
นัดบอก วิ่ง
เนี่ยกูบอกไหนแม่กูวิ่งถึงนี่ไม่โชคกูเห็นวิ่งกูวิ่งอ้อมตึกเนี่ย มารอบมากเลยนะโชค
นี่ดูมันซ่อมปืนเหรอ
ไม่รู้สิโชค วิ่งอ้อมตึกนี่แหละ
วิ่งไงวะ
กันแมน กันแมนเราสายอะไรดีอะ
ถล่มทลาย
ถล่มทลาย ถล่มทลาย อันนี้แล้วกัน กดเลือกไม่ได้
ตรงนี้
งั้นเอานี่แล้วกัน
Mota's the goat. Uh, mm, yeah, cool.
แฮกเกอร์ เอาผู้ชายผู้หญิง
แฮกแม
เอาเนิร์ดได้กัน
ผู้หญิง
Christian's not a bad choice.
เอาเนิร์ดแล้ว ไม่ทันละ
I'll get in touch with him.
เอาเอาจะเอาเอาไปเอา gunman ก่อนหรือว่าเอาแฮกเกอร์ก่อน
บอลู
อะไรก็ได้
gunman ก่อนแล้วกัน
Okay, a gunman can provide you with options on where to steal untraceable weapons. These guns will not lead back to us if the shit hits the fan. And I know, you're a genius, okay, but I've seen a lot of shit hit a lot of fans in my day.
โอ้ มันมีไรเฟิลกับ shotgun อะ ไรเฟิลเนาะ
ใช่ใช่ใช่
เริ่มละ พรุ่งพรุ่งนี้เราต้อง ไป
You want some weapons that won't lead back to you?
ขโมยให้ ได้
I got you some
วันนี้
เพราะว่าวันนี้ไม่ไหว
weapons that won't lead back to you.
แล้ว
วันนี้ไม่ไหว
Noose found them on a raid on some doomsday preppers.
วันนี้เอา เคลียร์หมดก็พอ
I'm sending you live locations for all the noose vans in the field.
ต้นหายไปไหนไม่รู้อะ จอดไว้นู่นเนี่ย
You gotta Find them, identify the one with the weapons in it, and bring the guns back here.
หรือว่าเราต้องแยกกันไป มันมีหลายคันมากเลยนะ
ไม่รู้
แยกกันไปแยกกันไป โจ้แยกกันไปดีกว่าโจ้ จะจะได้เร็วกว่ามันมีหลายคัน
เสร็จกู เฮ้ย งั้นเข้าไปตรงนี้เลยนะตรงไปเลยเด้อ
อ่า
งั้นเอาคันนี้
แยกกันไปเผื่อจะได้เร็วขึ้น
เดี๋ยวเอาเดี๋ยวเอาคันคันที่ไกลที่สุดนะ
เดี๋ยวเอาคันกลาง กลางกลางเมืองเลย
เดี๋ยวตรงนั้นรอยสัก
ต้องทำไงต้องระเบิดรถเหรอ
ต้องเอ่อระเบิดก็ได้แล้วก็ไปหาอาวุธ อาวุธที่เป็นไรเฟิล
มาเป็นรถนี่เอง มันขับมาหาเราด้วยประเด็น
รถรถขนอาวุธ
รถขนอาวุธที่กันกระสุน
เอาติดดาวเฉย
ใช่ติดจริงๆแค่ยิงแค่ทำอะไรก็ติดแล้ว
ที่ยังไม่ได้ทำอะไรจริงเฉยก็ติดแล้ว
แค่ขับรถเฉยๆก็ติด
ใช่นี่
เออ
ใช่
เท่จังเลย
เกาะก็ไม่มีโอ้จะตาย
ใช่
จะตายเหอะ
เฮ้ย
I don't need to, uh,
อะไรนะ
tell you, it's not in there, so keep looking.
ตำรวจยิงยาง
เอาไม่เอายางกันกระสุนมา บูเลตพูฟไง
ตกใจหมด คืออะไรให้เราขึ้นรถเหรอ
ให้เราไปหาของอ่ะระเบิดรถหยุดรถอ่ะหาของหยุดรถ
ตอนนี้ขับรถอยู่หรือขับรถขับรถมันอ่ะ
ขับรถมันอยู่เหรอ
ใช่
มันเป็นรถอะไรอ่ะ
มันเป็นรถหุ้มเกราะใหญ่ๆของตำรวจ แอล เอส พี ดี
ลองระเบิดดูนะ
ระเบิดไม่ได้นะสิ
ระเบิดไม่ได้เหรอ
ใช่อาบาสุก้ายิงไปสามนัดแล้วเมื่อกี้ เน้นๆเลย
ยิงล้อมันยิงยางยิงยาง
<laughs> มันมีสีคันคืออะไรกันเนี่ยแมปเลย
มันต้องมีสักคันที่มันใช้ได้
ใช่มันมีสักคันที่มันต้องมีอ่ะ
อุ้ยพุ่งมาไกลมาก
แต่ว่าคันนี้ไม่น่าได้
พุ่งมาไกล สองร้อยเมตร
ด้วยกันกระสุนทั้งคันแหละยิงไม่เข้าแน่
ตำรวจกันหมดเลยอะ เอฟ บี ไอ
ๆตบยูคานาว
ข้างหลังมันเปิดได้นะ
ใช่ข้างหลังเปิดอยู่
ต้องเปิดให้ทำทำไงก็ได้ให้ข้างหลังเปิดอะยิง อาร์ พี จี ใส่ให้ข้างหลังเปิด
แต่ว่าคันนี้ไม่ใช่
ตอนนี้โดนไล่อ่ะ
ไม่ใช่มันให้ search หามันให้หาที่มีอาวุธ
ใช่
แล้วเราก็เอาอันนั้นไปแล้วว่าคันนี้ไม่มีเปลี่ยนละ
เออ ยางแตก
เออใช่ยังคันนี้แต่
ตอนนี้เหลือกี่คันสามคันได้ไหม
ใช่ใช่
แตก เฮ้ยมันมาเจอกันสองคันได้ไงวะ
เจอยังตอนนี้
เอ้ยข้างหลังเปิดแล้ว เดี๋ยวเปิดข้างหลังก่อน ไม่มีไม่มีคันสุดท้ายแล้วเจอคันคันสุดท้ายอ๋อยิงข้างหลังเลยอ๋อไปยิงข้างหลังให้มันเปิด
ตำรวจเจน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  ใช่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  อยู่ใกล้เขาอยู่เดี๋ยวไปดู
นัด โอเค ไอ้พวกนี้ไม่มี
เหลือคันเดียวเนี่ยเหลือคันเดียวนะ
เดี๋ยวคันเดียวโชค หนีเลยก็ได้ รถโดนยึดเหรอ ไม่มั้งไม่
อืมฉลาดใช้เส้นทางนี้กันเลย ฮะ
ไอ้โชคไปไปรอนั่นน่ะไปไปไปรอที่อาร์เคด
จะตาม
Game อ่ะที่ที่เรามา
มันอยู่เป็นนะเนี่ยใช้เส้นทางนี้มา
ตำรวจเพียบเลย
ดูแล้ว ต่อไปครับ ตำรวจขวางทางเต็มเลยอ่ะยิงยากมาก เพราะจอเนี่ยมันมันอยู่นิ่งไม่ได้ด้วยประเด็น
นิ่งเท่ากับเปล่านิ่ง
เราในนิ่งจัดเลยตอนเนี้ย ขับเร็วด้วยนะ ขับเร็วพอมันจุกด้วย มันวนมันวนมันวนไม้
นุ่งวนไม้
จูกันเลยไม่แน่ รถ โหมัน รถมันหนาจัดเลยอะ
ยิงแค่ข้างหลังมันก็พอให้มันเปิดอะแล้วเราก็รู้ว่ามีปืนหรือไม่มีปืน
ไม่เลยประเด็นคือเราขับไม่ได้มันไม่หยุดให้ยิงไงดิถ้าขับต่อไม่ได้อะมันคือขับมันขับอย่างเดียวเลยอะ
เดี๋ยวไปหาเดี๋ยวเคลียร์ให้ โอ้ไกลอยู่นะ
ขับเร็วด้วยประเด็น
ไปโจ้ยื้อชีวิตไว้ก่อน
เฮ้ย หัวร้อนว่ะ
เกาะไม่ต้องใส่นะเปลืองเกาะ
ทำอะไรไม่ได้อยู่แล้ว
ยางแตก
ถ้าไม่มีตำรวจก็พอไหวอยู่แต่แม่ง
เกิดมาก็ติดดาวเลยทั้งที่ยังไม่ได้ทำอะไรเลย
มันคือกรรมของโชคไง เล่นเขาไปเลย
มันหนีไปนู่นแล้วก็
นี่ไปไหนอ่ะ
ไกลเลย
อุ้ยมันทางตันแล้วเด็ก
กำลังวนอยู่สินะ ยุงมันเสรินอย่างวะทำไมมันกัด หัวได้ล่ะเนี่ย
ยังหัว
เฮ้ยตำรวจนั่นมันทางตัน
พาตำรวจมาเป็นฝูงเลย
ตอนนี้กำลังจะหนีพ้น
กล้าหนีพ้นเหรอ ไม่ทันแล้วนัด
ไม่พ้นละมันตามหลังมาละ
เฮ้ยโดนอัด
มันไม่กลับไปยิงใครสักคนไม่รู้
ขอบใจรถตำรวจ เฮ้ยรถติด โอ้เพียบเลย
อุ้ยตายเอง เฮ้ยมันอยู่รถคันนี้มันอยู่คันนี้มันอยู่คันนี้ ได้แล้วมันอยู่นี้แล้ว ก่อนรับหน่อยก่อน ไม่ต้องออกไปเลยก่อนไปเลยไปเลย
เอาไงเนี่ย
ไปไปเลยไปเลยไปเลยไปคนละคันเอา โอ้โหโอ้โหโอ้โหมายิงซ้ำเอาปุ้ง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 เลยตำรวจ
จะหนีพ้นแล้ว
ไม่เป็นไรเดี๋ยวลากมาหา
เอฟ บี ไอ อ่ะไม่ เอฟ บี ไอ อย่างถึงเลยอ่ะ ต้องยิงหัวเท่านั้น นัดกัน
That's some arsenal or what? Bring it in. And I shouldn't have to say, but
เพื่อความปลอดภัยยังไงล่ะ
อ่า ฮะ
don't bring any cops with you. The heat really isn't
ต้องปลอดภัยไว้ก่อน ต้องหนีตำรวจเหรอเอาคันนี้หนีตำรวจงั้นเลย บ้าหรือเปล่า ไหนดูซิมีระเบิดอะไรให้เล่นบ้าง มันจะพ้นแต่ไม่พ้น ไปแถวแถวที่ทำภารกิจแล้วกันอาเขต ถ้าเราอยู่เซิร์ฟ public ธรรมดา ตายแน่
แค่มียังลำบากเลย
โทรหาเลเตอร์ได้ไหมเนี่ย ขี้เกียจหนี
ไม่น่าได้
ได้ไม่ได้ไม่ได้โดนแล้ว
ทุกคนเราเป็นจอห์นวิกทุกคนต่างได้ล่า เรา
Hey, what's up? Oh, how can I help? Okay, keep in touch.
เฮ้ยจะหนีพ้นแล้ว ว่าตำไอฮอเอ้ย เฮ้ยฮอบินผ่าน ได้อยู่นะ เขาเขาไปรอเลย อาเขต จับพ้นแล้ว ถ้ามันไม่ดักหน้านะ เรียบร้อย easy ข้างหลังก็ปิดเปิดปิดเปิด
Your gunman will stash the unmarked weapons at the casino for you.
ก็ก็ ปิดปิดเปิดนะ
ปึ๊บ ปึ๊บ
They'll likely be dropped in the laundry room or waste disposal.
ปึ๊บ
Now, you might want to remember this on the heist. Otherwise, you'll be down to just a pistol.
มันก็เหมือนปล้นธนาคารแหละแต่มันเป็นคาสิโนไง อ่า